วันนี้พรานเปาจะพาไปดูอะไรครับ
ไม่รู้
นี่
ไปดูปู
ฟาร์มปูนา ของพรานเปาไหนดูครับ
น่ะ
โอ้โหเต็มเลยอุ้ยปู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  มันขึ้นมานี่เลยนะเนี่ย ลงไปดูแล้ว นะ โอ้ปูนา เต็มเลย นู่นน่ะ
กล้ามหลุด
นะครับผ่านอุ้ยออกไปปานออกไปแล้วนู่นน่ะ เมื่อกี้มันอยู่ในนั้นมันออกไปแล้ว นั่นน่ะบ่อปลานั่นน่ะ ปลาอยู่ตรงนั้น ใช่ใช่ เฮ้ยหลายตัวด้วย โอ้ ไปดูไปไหนไปงมไหมงมงม งมงมงม ไหน กิมอยู่ตรงไหน
โอ้โห
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว หายหมด
เข้าต้นข้าวไปแล้ว
ตรงนั้นมีตรงนั้นมี
ไปแล้ว